สวัสดีครับผมนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว Mao โฟร์ เค Gamer คนเดิม นะวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่ยุทธภพแห่งเกมเมอร์ เกมแนวจอมยุทธที่ผมชอบเล่น ต้าเซี่ยหลีชื่อฉวน หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Hero's Adventure Road to Passion ชื่อภาษาไทยที่ผมตั้งเอง ตำนานวีรบุรุษเส้นทางดั่งใจหวัง อ่าเป็นไง ตั้งมาเต็มที่เลยอ่ะไปดูกันดีกว่าครับผม นะ Hero Adventure Road to Passion เนี่ย เป็นเกมแนว Indie Turn Based อาร์ พี จี ในธีมจอมยุทธนะของทีม Half Amateur Studio เกมวางจำหน่ายนะบนแพลตฟอร์ม Steam นะครับผมนะและเกมนี้เนี่ยมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ ซึ่งเขากำลังทำ mod ภาษาไทยให้ใช้งานกันอยู่นะตอนนี้ก็เปิดให้ใช้แล้วนะครับผมแต่ภาษาไทยเนี่ยแปลไปได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น เกมเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าภาพนั้นน่ะน่าทึ่งมากๆนะด้วยศิลปะแบบ pixel art นะครับผมที่ลงรายละเอียดทำให้เมืองนั้นมีชีวิตชีวาภูมิทัศน์งดงาม และมีการต่อสู้อันดุเดือดนะในแง่ด้านกราฟิก อลังการงานสร้าง เพลงประกอบของเกมนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจไม่แพ้กัน โดยผสมผสานท่วงทำนองแบบจีนดั้งเดิม และจังหวะการต่อสู้ที่ทำให้เลือดลมเร่าร้อน ในเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มชาวบ้านเอ นะที่นอนหลับอยู่บนต้นไม้ นะแต่ด้วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในวันหนึ่งที่ไปนอนเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มีมือปราบกำลังไล่ล่าจับโจรผู้ร้าย นะขณะที่กำลังจะโดนจับนั่นเองทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันตุบตับตุบตับนะแล้วก็บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ทำให้เนี่ยเราที่โดนทั้งคู่จับได้นะว่าอยู่แถวนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจนะว่าเรานั้นจะช่วยสาวโจรผู้น่ารัก หรือสาวมือปราบผู้คมเข้ม หรือเราจะฆ่าและขโมยของทั้งคู่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย หรือว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในยุทธภพหลบหนีออกจากสถานการณ์นี้ก็ย่อมได้ นั่นเป็นทางที่เราเลือกเองทั้งหมด ซึ่งการเลือกของเรานั้น มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อเรื่องราวตามมาในอนาคต การต่อสู้แนว turn-based แบบผลัดตากันเดินเนี่ยมันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เกมแนวจอมยุทธนั้นมันเป็นจอมยุทธอย่างแท้จริง การต่อสู้แต่ละครั้งมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์และสไตล์ที่เราเลือกเล่น ในแต่ละ turn เราสามารถปล่อยกระบวนท่าหลบหลีกการโจมตีหรือจะปลดปล่อยพลังพิเศษอันทรงพลัง ความหลากหลายของศัตรูนั้นทำให้ทุกอย่างนั้นมันดูสดใหม่อยู่เสมอ ตั้งแต่โจรที่ว่องไวไปจนถึงจอมมารสุดยิ่งใหญ่ การต่อสู้กับบอสในเกมนี้ นั่นถือเป็นการทดสอบทักษะของแต่ละคนโดยเฉพาะ เกม Hero Adventure มันเป็นมากกว่าเกมแอคชั่นต่อสู้ มันยังมีความลึกซึ้งและความหลากหลายมากมายให้สำรวจ เราสามารถสร้างเครื่องไม้เครื่องมือ สร้างยุทธภัณฑ์อาวุธ ทำอาหารจานอร่อย หรือจะฝึกสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก หรือว่าเราจะเลือกที่จะผูกสัมพันธ์กับเหล่า เอ็น พี ซี ที่หลากหลาย การโต้ตอบกับสิ่งต่างๆนั้น สามารถปลดล็อกภารกิจใหม่ โอกาสในการฝึกฝน หรือแม้แต่ตัวเลือกที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เกม Hero Adventure Road to Passion นั้นน่าสนใจมากต้องบอกอย่างนั้น มันเป็นเกม อาร์ พี จี ที่มีโลกกว้างใหญ่ที่สวยงามและน่าดึงดูด การต่อสู้นั้นลึกซึ้งและลุ่มลึก และมีสิ่งใหม่ๆให้ได้พบเจออยู่เสมอ แน่นอนว่าเรื่องราวในเกมก็อาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มากนัก บางส่วนอาจจะรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง แต่ประสบการณ์โดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความสนุกสนานในการเล่น แต่เกมแนวจอมยุทธอย่าง Hero Adventure นี้ มันเป็นแนวเกมสวมบทบาทจอมยุทธผลัดกันตี ที่มีทั้งเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องรองมากมาย ทำให้อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นอย่างยาวนาน ทำให้บางคนนั้นอาจจะเบื่อไปกับมันซะก่อน ไม่ใช่คนบ้าเกมจอมยุทธแบบผม ถ้าคุณมีคำถามว่า คุณควรจะลุกขึ้นมาจับกระบี่เพื่อดำดิ่งสู่ยุทธภพแห่งนี้หรือไม่ ผมต้องตอบได้เลยว่า ลุยเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้คร่ำหวอดในเกม อาร์ พี จี หรือมือใหม่ที่กำลังมองหาเกมที่น่าสนใจและท้าทาย Hero Adventure Road to Passion นี้ก็มีทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพียงรับกระบี่ให้พร้อมสำหรับการออกตะลุยยุทธภพนี้ อย่าลืมกดปุ่มไลค์และ Subscribe หรือสมัครสมาชิกช่องของผมเพื่อรับชมคลิปได้ก่อนใคร และหากคุณได้บุกตะลุยยุทธภพ Hero Adventure แล้วก็ อย่าลืมมาบอกกันในคอมเมนต์ด้านล่างด้วย ไว้เจอกันในเกมต่อไป เกม Hero Adventure Road to Passion เนี่ย ผมต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นเกมที่ระบบเยอะมากๆนะ มีทั้งระบบความสัมพันธ์นะ อธิบายไม่หมดนะ แต่ผมก็จะเอาระบบหลักๆมาพูดกันแล้วกัน เผื่อว่าจะมีใครอยากจะเล่นเกมเกมนี้ตามมานะครับผมนะ เอาละเราไปดูกันดีกว่าว่านี่คือหน้าจอเริ่มต้นของเกมนะครับผม สิ่งที่ต้องสนใจหนึ่ง Achievement คือระบบความสำเร็จครับ ระบบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีบอกบ่งบอกนะครับผมว่าตัวละครเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอย่างเช่น พละกำลังตัวละครหลักเนี่ยเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเราจะได้ความสำเร็จไร้พ่ายออกมาซึ่งความสำเร็จไร้พ่ายเนี่ยเราจะมีแต้มความสำเร็จสามแต้มแล้วก็มีคุณสมบัติเริ่มต้นไร้พ่ายออกมาอย่างนี้ซึ่งมันจะแสดงอยู่หน้าจอขวาครับยิ่งคุณทำความสำเร็จพวกนี้ ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับผมแต้มตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นซึ่งการที่แต้มตรงนี้เยอะขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าพอเราสร้างตัวละครเล่นใหม่ นะเป็นตัวต่อไปเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะปั้นตัวละครเนี่ยให้เก่งกาจยิ่งขึ้นไปได้นะเราจะเก่งกาจยิ่งขึ้นอย่างไรไปดูกัน เมื่อเราเริ่มต้นเกมครับ เราจะสามารถเลือกระบบความยากได้ซึ่งมีอยู่ห้าระดับความยากด้วยกัน นะซึ่งระดับ Easy กับ Normal เนี่ยเป็นระดับสำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับผมนะสำหรับผู้เริ่มเล่นตาแรกๆเลยผมแนะนำว่าให้ไปเล่น Easy กับ Normal เพื่อเรียนรู้ระบบของเกมก่อนหรือไปสะสมทรัพยากร ในเกมกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไป ลองเล่น Hard กับ Nightmare ที่ จะลดความสามารถของเราแล้วก็เพิ่มความสามารถของ เอ็น พี ซี บวกกับ เอ็น พี ซี เนี่ย เลเวลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลาให้เราเล่นในเกมนะยิ่งเราเล่นใช้เวลานาน เอ็น พี ซี ก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ส่วนระบบฟรีนะครับผมระบบฟรีเนี่ยสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะอันนี้คือฟรีเลยนะครับผมว่าตั้งค่าให้เก่งขึ้นเก่งน้อยลง นะถ้าใคร มากๆก็ปัดไปเลยสามร้อย นะครับผมนะไปใช้ นะแล้วมีตั้งค่าระบบอื่นๆอีกว่าจะให้ เอ็น พี ซี เนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมสามารถแบบว่าโจมตีด้านข้างไร้ผลโจมตีด้านหลังไร้ผล อะไรพวกนี้ นะสามารถตั้งได้หมดเลยผมนะพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราสร้างตัวละครครับซึ่งตัวละครเราสามารถเลือกรูปตัวละครได้นะเปลี่ยนได้แค่สองรูปแบบนะเลือกอาวุธเริ่มต้นจากสิบเอ็ดชนิดนะครับผมนะการเลือกอาวุธเนี่ยมันก็จะบ่งบอกนะว่าสถานที่ฝึกฝนประจำอาวุธตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็รัศมีการทำลายล้างนะของอาวุธแต่ละชนิดเนี่ย มีรัศมีเป็นอย่างไรนะครับผม นะบ่งบอกกันอยู่ นะเพราะนั้นก็เลือกเล่นดูดีว่าเอ๊ะ สถานที่ฝึกฝนอาวุธพวกนี้นั้น มันมีอะไรบ้างนะ นะจะได้แบบไปถูกนะครับผม อาวุธจะได้เก่งๆนะแล้วก็มีแต้มนะแต้มนี้นะครับผมอย่างที่เขาบอกว่าทุกครั้งที่ปลดล็อกความสำเร็จห้าแต้ม จะได้แต้มนี้มาหนึ่งแต้มเอามาเพิ่มซึ่งแต้มนี้มันจะมาเพิ่ม stat เริ่มต้นของเรานะครับผม ตัวละครมีอยู่ห้า stat ด้วยกัน นะ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ถึงแค่สิบเท่านั้น
นะถ้าเรา
นะแล้วก็สิ่งของเราสามารถเลือกสิ่งของเริ่มต้นได้นะซึ่งบอกเลยว่าสุ่มมากๆนะจะเอาอะไรออกไปก็เลือกกันดีๆแล้วกันนะครับผมนะมีตั้งแต่อาวุธคัมภีร์นะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะได้กรณีที่เราเคยเล่นเป็นรอบนึงแล้วนะถ้าไม่เคยเล่นเลยก็จะได้แค่สิบอย่างข้างล่างนี้นะครับผม นะซึ่งมาเป็นของสำหรับกินของสำหรับให้ เป็นของขวัญนะตัวสำคัญเลยคือลักษณะครับลักษณะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่ออำนวยอวยพรจากเทพพยดานะครับผมนะตามแต่ละคนว่าแต่ละคนจะได้อะไรนะเขาเรียกว่าความสามารถเริ่มต้น ของตัวละครนะต่างๆมาให้เรานะครับผมมาให้เราเลือกว่าเอ๊ะเราจะเลือกอะไรดีซึ่งเลขข้างหน้านี้ก็คือแต้มความสำเร็จตัวนี้ที่เราได้จากการปลดล็อก achievement ที่ผมให้ดูในตอนแรก นะใครปลดล็อกได้เยอะก็สามารถเลือกได้หลายอันนะครับผม นะใครปลดล็อกได้น้อยก็เลือกได้อันเดียวนะ บนล่างนี่รวมกันนะครับผมนะแต้มนะเรามาดูบ้างดีกว่านะครับผมนะในเกมเนี่ยมีอะไรบ้างในระบบนะหน้าจอของเกมเกมนี้ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลย นะมันจะมีตัวข้างล่างครับผมสามตัวมีอันกลางเนี่ยคือนั่งสมาธิ นะนั่งให้เวลาผ่านไปเวลาตรงนี้ด้านขวาบนเนี่ยมันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะผมนะหรือว่าเราจะกดลอบเลนกรณีที่แบบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะผมนะก็ต้องหลบ นะ mark สีแดงๆนะตัวกดลอบเลนตัวลอบเลนก็จะมี skill สี่ สาม สี่อันข้างล่างให้ใช้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ขโมย นะ skill วางยาพิษนะ skill จี้จุดนะหรือ skill ลอบโจมตีนะทำได้หมดเลยนะครับผมแต่ skill พวกนี้จะต้องไปเรียนมาก่อนนะครับผมนะถึงจะใช้ได้นะครับผม แล้วก็มีการต่อสู้นี่คือบังคับต่อสู้กรณีแบบว่าเราเข้าไปในสถานที่เมืองอะไรพวกนี้ แล้วเราอยากฆ่าล้างเมืองก็ต้องกดต่อสู้ออกไปนะครับผมก็เป็นอย่างนี้นะด้านซ้ายบนครับผมด้านซ้ายบนจะมีหนึ่งคือแรงกายนะแรงกายคือ นะเขาเรียกว่า stamina นั่นแหละนะสำหรับทำสิ่งต่างๆนะในแต่ละวัน นะว่าจะมีแรงกายเท่าไหร่ปกติเราจะมีอยู่แค่หนึ่งร้อยนะครับผม กรณีสามร้อยเนี่ยคือไปเรื่องลักษณะเพิ่มเติมมานะอารมณ์ครับผมนะยิ่งอารมณ์ดีนะการโจมตีของเรานะการทำสิ่งต่างเราก็จะดียิ่งขึ้นนะแต่ถ้าอารมณ์แย่มันก็จะแย่ตามไปด้วยนะวิธีทำให้อารมณ์ดีขึ้นเนี่ยก็คือหนึ่งกินอาหารนะครับผม กินอาหาร หรือไม่ก็ไปนอนที่โรงเตี๊ยมนะค่าชื่อเสียง ยุทธภพนี้ย่อมมีชื่อเสียงชื่อเสียงของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากันนะครับผมยิ่งมีชื่อเสียงมาก นั่นหมายความว่า คนรู้จักคุณก็จะยิ่งมากขึ้น การจะเข้าไปในสถานที่สำคัญสำคัญ มันก็จะง่ายยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าค่าชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของเกมเกมนี้ เงินครับเงินเงินจะมีเป็นอีแปะกับตำลึงนะครับผมเงินเป็นสิ่งสำคัญทุกอย่างย่อมใช้เงิน นะวิธีหาเงินง่ายๆก็คือ การทำ quest ตามเมืองต่างๆหรือไม่ก็ หาของไปประมูล อ่ามีความดีความชอบสำนักนะอันนี้ต้องคนเข้าสำนักเท่านั้นนะครับผมถึงจะมีความดีความชอบตัวนี้เอาไปแลกของในสำนักได้นั่นเอง เอาละมีวันเวลาครับผมนะวันหนึ่งมีสิบสองชั่วยามนะครับผมแล้วก็ วันที่เราเล่นเนี่ยผมเล่นมาหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันก็จะขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนะครับผมอย่าลืมถ้าเล่น Hard Nightmare ยิ่งวันเยอะ เอ็น พี ซี ก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับมาดูกันนะในนี่คือหน้าตัวละครนะผมลักษณะสถานะที่ได้รับก็คือลักษณะที่เราเลือกมาตั้งแต่แรกนะครับผมกับลักษณะที่เราไปทำ quest แล้วได้มานะมันก็จะมีนะครับผม ช่องซ้ายสุดนี่คือตัวละครเพื่อนเราสามารถดูได้หมดเลยว่าเราลากใครเข้ามาตัวละครเป็นยังไงบ้างซึ่งเราสามารถบิว เพื่อนได้หมดแต้มครับผม stat stat เราสามารถเพิ่มได้นะครับผมทุกสิบเลเวลจะได้แต้มมาหนึ่งแต้มนะตรงนี้นี่ค่าพลังของเรานะครับผมนะค่าพลังของเรานี่สำคัญยังไงข้างล่างบางวิชาเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันครับผมว่าอย่างเช่นเราใช้กระบี่เนี่ย กระบี่ถ้าใช้กระบวนท่ากระบี่บางกระบวนท่ากระบี่ก็จะบ่งบอกว่าเฮ้ยถ้ากระบี่ถ้าค่าความชำนาญกระบี่ของเรา มากกว่าคู่ต่อสู้เท่าไหร่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็จะมี บางอย่าง มาเล่นเรื่องค่าศีลธรรมคุณธรรม นะภูมิปัญญากล้าหาญบางกระบวนท่า ถ้าเรามีค่านี้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เราก็สามารถโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผม นะตรงนี้เป็นอาวุธที่สวมใส่นะผมมีกระบี่ นะมีเครื่องประดับอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้เราเลือกมาสวมใส่ได้ นะในสิ่งของพวกนี้นั่นเอง นะสิ่งของพวกนี้ก็คือเลือก มาใส่ได้นะเต็มไปหมดเลยนะขั้นครับผมนะของพวกนี้ก็จะมีขั้นสีเห็นไหมมันจะมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทอง นะยิ่ง สีขึ้นมาขั้นก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับผม นะมีของสวมใส่แล้วมีตำราวิทยายุทธในการเรียนวรยุทธ์นะครับผมนะในการเรียนวรยุทธ์ต่างๆเนี่ยเราจะเรียนวรยุทธ์ได้มากที่สุดในสต็อกเนี่ยก็คือเก้านะรวมกำลังภายในด้วย นะแยกออกมาในการเลือกกำลังภายในกับท่าไม้ตายท่าไม้ตายก็ต้องหาครับผม หาจากคัมภีร์นะหาจากการทำ quest หาจากผลึกศิลา นะหาจากกำแพงผนังโบสถ์อะไรก็แล้วแต่ลองลองไปหาดูในเกมเกมนี้ นะคุณจะได้ท่าไม้ตายมา ในที่ต่างๆที่คุณอาจจะคิดไม่ถึง นะฮะรวมถึงวิชาคัมภีร์ต่างๆด้วยนะครับผมในการเรียนรู้ซึ่งวิชาเนี่ยก็จะบ่งบอกเห็นไหม ว่ามันจะต้องใช้ค่าอะไรนะครับผมนะในการ จู่โจมนะแล้วก็เพิ่มเติมเคล็ดวิชานะครับผมนะตำราต่างๆครับผมนะตำราต่างๆเนี่ยได้จากการซื้อขาย ได้จากการร่ำเรียนนะได้จากการทำ quest สำนักแล้วไปแลกมา นะหรือว่าได้จากการหาตามที่ซ่อนต่างๆทำความเข้าใจ นะวิชาตาม โบสถ์ร้าง นะตามวัด ตามผนังถ้ำอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ นะกระโดดลงหน้าผาลงไปแล้วเจอเคล็ดวิชา ก็ได้นะเกมเกมนี้มีหมดนะครับผมถ้าอยากเจอนะของใช้ นะพวกยาต่างๆอาหารการกิน นะมีวัตถุดงวัตถุดิบในการหาก็จะมีขั้นของมันนะผมนะอื่นๆอีกนะอื่นๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกของ quest หรือไม่ก็เป็นของสำหรับยื่นให้ เอ็น พี ซี นะในการเพิ่มค่าเขาเรียกว่า ค่าความชอบกับ เอ็น พี ซี หรือค่าความสัมพันธ์นั่นแหละพลังแฝงก็คือการทะลวงจุดชีพจร นะมีให้เลือกมากมายซึ่งแต่จุดชีพจรเนี่ย การในการทะลวงเนี่ยก็จะเพิ่มแต้มต่างๆให้เรานะครับผมนะซึ่งแต้มการเรียนรู้ ได้จากเลเวลที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น นะเพราะฉะนั้น เลเวลจำกัดของเกมเกมนี้คือหนึ่งร้อยนะครับผมระดับไม่สามารถอัพได้เต็มทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นเลือกดีๆอย่างที่เราต้องการ ทักษะครับทักษะนี่สำคัญทักษะชีวิตนะครับผม เพราะว่าการจะผ่าน quest บาง quest อาจจะต้องมีทักษะในขั้นระดับปรมาจารย์ นะทักษะมันก็จะมีแต่เลเวลหนึ่งไม่มีเลย นะทักษะคือมืดๆอย่างนี้คือไม่มีเลยเรายังไม่มีทักษะนี้เลยต้องไปขอเรียนจาก เอ็น พี ซี สักตัวหนึ่งซึ่งต้องหาให้เจอว่าจะเป็นใครนะ หรือว่าเราเพิ่มทักษะมาประมาณหนึ่งแล้วเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่ถ้าเป็นเลเวลห้าก็จะปรมาจารย์แบบนี้นะทักษะมีทักษะต่างๆมากมายครับผมแต่ขุดแร่ตกปลาพืชทำอาหารทำชุดตีอาวุธ นะประเมินภาพวาดประเมินหนังสือการค้าโน้มน้าวนะรวมถึงพวกขโมยจี้จุดลอบสังหารนะเปิดกับดักกลไก นะพวกนี้มีความสำคัญในการท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆยิ่งทำได้สูงก็ยิ่งดีนะครับผมพวกนี้สามารถโอนถ่ายจากตัวละครตัวล่าสุดนะหมายถึงว่าเราเหมือนระลึกชาติได้นั่นเอง ในเซฟนี้นะครับผม ความสัมพันธ์นะ แต่ละที่เราก็จะมีความสัมพันธ์กับคนแตกต่างกันนะผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์อย่างเช่นเรามี อยู่ในสำนักสำนักหนึ่ง นะเราก็ต้องมีความสัมพันธ์กับเจ้าสำนักเพื่อให้เจ้าสำนักเนี่ยถ่ายทอดวิชาให้กับเราเยอะขึ้นนะเราก็ต้องให้ของขวัญนะผมว่าไปดูว่าเอ๊ะเขาเป็นใครเนาะเขาเนี่ยชอบอะไรเราก็หาของที่เขาชอบมาให้นะผมมันก็จะบอกบอกอยู่ว่าของชิ้นนี้เพิ่มความสัมพันธ์ได้เท่าไหร่และความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นนั้นมันจะช่วยอะไรเราในการแต่งต่างๆของคนคนนี้นะครับผมนะซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เรากับ เอ็น พี ซี เนี่ย แนบแน่นยิ่งขึ้นนะการที่เรามีความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่า เอ็น พี ซี ตัวนั้นเนี่ยมันจะให้ของเรา เยอะขึ้นขายของให้เราถูกลง นะมีส่วนลดให้เรานะหรือไม่มีก็ข่าวใหม่ๆมาให้เรา อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งการที่เรามีความสัมพันธ์ เอ็น พี ซี มากขึ้นเนี่ย นะเราก็จะได้ข่าวลือต่างๆพวกนี้มานะผมว่าเอ๊ะมันมีข่าวลืออะไรบ้างนะมีอาวุธอยู่ที่ไหนเนาะ นะมีความลับของใครนะเราจะผ่านแต่ละยันไปได้อย่างไร นะบางทีเราก็อาจจะแบบว่าเจอว่าวิธีเข้าสถานที่ลับนะ เอ็น พี ซี ก็จะบ่งบอกเราถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับมัน นะ เอ็น พี ซี ก็จะบอกว่าวิธีเข้าสถานที่ลับนั้นกระโดดไปตรงนี้สินะคุณก็จะเข้าไปได้นะไปหอเก็บคัมภีร์อะไรพวกนี้นะไปตรงนี้สิถ้าคุณมีวิชาตัวเท่านี้สามารถกระโดดขึ้นไปได้เลย นะก็จะเราก็จะเข้าไปได้ นั่นคือ ความสัมพันธ์ของเรากับ เอ็น พี ซี ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นเกมเกมนี้ครับผมเป็นเกมที่คุณจะทำอะไรก็ได้ นะแล้วคุณก็สามารถไปในที่ต่างๆได้หมดเลยนะครับผมนะในทุกที่ที่คุณเคยไป ในแผนที่ ของเกมเกมนี้นะครับผมนะคุณสามารถเดินไปทุกที่ได้หมดเลยที่คุณมีสถานที่ขึ้น แต่มันไม่ได้ขึ้นมาหมดเลยตั้งแต่แรกนะครับผม นะมันจะเพิ่มขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่าง กรณีที่เราได้ข่าวแล้วอย่างเช่น เราไปทำ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เอ็น พี ซี นี้บอกว่าเฮ้ยมันมีสถานที่นี้ที่คุณจะต้องไปนะ เราสถานที่นี้ก็จะขึ้นมาในแผนที่ นะให้เราเดินต๊อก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 ไป นะหรือว่าเราเดินต๊อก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 ไปแล้วไปเจอสถานที่ใหม่ นะมีเลเวลสำรวจเยอะนะเราไปเจอสถานที่ใหม่สถานที่ก็จะขึ้นมาหรือว่าเราไปคุย เอ็น พี ซี แล้ว เอ็น พี ซี พูดเฮ้ยมันมีข่าวลือนะว่ามันมีสถานที่นี้ขึ้นมาสถานที่นี้ก็จะเกิดขึ้นมาในแผนที่ของเราแต่ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยคุย เอ็น พี ซี ไม่รู้สถานที่นี้มีมีอยู่ สถานที่นั้นแม้จะมีของดีเราก็จะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผม เพราะนั้นถ้าอยากมีสถานที่เยอะๆคุณก็ต้องมีความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี เยอะๆนะแล้วคุณก็จะเข้าไปได้นั่นเอง ซึ่งการเดินทางเนี่ยมันก็จะมีเวลาบ่งบอกด้านขวาบนยิ่งเราเดินเนี่ยมันก็จะเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม นะแนะนำว่ามีสัตว์เลี้ยงไว้ก็ดี นะหรือไม่แล้วถ้าเราผ่าน quest แรกนะ quest หลัก quest แรกที่ให้เราไปหอประมูลที่ หอไข่มุกนะเราก็จะมีบ้านนะครับผมนะเราเข้าไปช่วย นะเขาโดนลุมอยู่นะเราเข้าไปช่วยเนี่ยเขาจะให้บ้านเรามานะคือสถานที่นั้นรวยมากนะให้บ้านเรามาเลยนะบ้านเรามีความสำคัญยังไงครับบ้านนี้สำคัญมากนะเพราะว่า save ทุก save จะมีบ้านเดียวกันนะครับผมนะบ้านเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้เห็นไหม มันมีอัปเกรดของที่ต้องใช้ในการอัปเกรดถ้าเราอัปเกรดสถานที่ทุกอันเนี่ยเต็มขั้นหมดแล้วเนี่ยตัวละครใหม่ของเราเนี่ยถ้าทำ quest เสร็จแล้วได้บ้านมาเนี่ยบ้านตัวนี้จะเป็นบ้านเดียวกับที่เราเคยใช้ในตัวก่อนๆที่อยู่ในเครื่องนะ save ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับผมซึ่งมันดียังไง หนึ่งก็คือมีแผ่นจารึกเขาเรียกว่าแผ่นจารึกเคล็ดวิชาครับผม เราสามารถมาลงเคล็ดวิชาเอาไว้ได้นะ เพื่อให้ตัวละครต่อไปเนี่ยมีเคล็ดวิชาดีๆเอาไว้ใช้นะครับผม รวมถึงในหอสมบัติเนี่ยนะก็จะมีของที่เรามาตั้งไว้นะทำให้ตัวต่อไปเนี่ยมีอาวุธดีๆนะ เก่งๆนะเอาไปใช้งานกันด้วยนะครับผม อ่าเอาไปใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยแบบมาสามวันแรกอาจจะใช้ได้เลยถ้าใครเก่งพอ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะพาเราไปได้ทุกที่นะ นะช่วยเราสู้ได้นะครับผมนะช่วยเราในการเดินทางได้เอาล่ะครับผมนะเกมนี้ก็ ประมาณเท่านี้ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะมีมากกว่านั้นอีกนะหลังเขานี่มีตัวเก็บทรัพยากรได้ด้วยนะ หลอมปรุงยาได้หมดเลยนะครับผมเอาล่ะ ซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยมันก็จะประมาณเท่านี้นะครับผมลองไปเล่นกันดูครับผมบอกแค่ระบบหลักๆเฉย นะหาบ้านให้เจอจะได้เล่นง่ายขึ้นแค่นั้นเอง นะกับเกม Hero's Adventure Road to Passion นะลืมครับผมนะกดติดตามนะกด Subscribe นะครับผม ผมเอาไว้นะเพื่อดูครับผมผมรีวิวเกมอะไรเป็นเกมต่อไป นะแล้วผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ